วันนี้พบกับผมบิ๊กแอ๊ด มีสิ่งดีๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเรื่องของบุญกุศลนะครับ เป็นข่าวดีๆด้วย วันนี้ วัดบ้านทุ่งเสรี รามคำแหงโดยหลวงพ่อ สถิตปริยัติกิจหรือว่าหลวงพ่อเสนออนังคโน ท่านได้หลังจากสร้างวัดบ้านทุ่งเสรีสำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ งดงามแล้ว ท่านยังได้ไปสร้าง วัดที่ ประจวบคีรีขันธ์สิ่งที่อยากเสนอในวันนี้ก็คือ สิ่งที่เสริมสิริมงคลกับชีวิตเรา ก็คือพระนะครับพระ นะครับพระที่เรา เลี่ยมบูชาห้อยติดตัวนะครับเสริมสิริมงคลดียิ่งนักวัดสวนหินอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อย ใกล้ๆกับ จุดพักรถ เขาโพ นะครับหลักกิโลเมตรที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด วันนี้มีสิ่งดีๆมานำเสนอและคิดว่าผมเองชอบนะครับ คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะชอบเหมือนกันก็คือพระชุด พระหยก นะครับชุดเป็นหยกเป็นหยกทั้งหมดเลยนะครับเป็นหยกทั้งหมดเลย นะฮะให้เห็นใกล้ๆหน้าจอนะครับ เป็นชุดพระหยกนะครับมีห้าองค์นะครับ มีพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็สมเด็จนางพญาพิมพ์ นิยมตอนนี้ก็คือพิมพ์สมเด็จกำลังแผ่นดินนะครับ แล้วก็มีพระปิดตานะครับทั้งหมดห้าองค์ด้วยกัน ง่ายๆเลยถ้าท่านสนใจอยากได้ ไว้บูชานะครับผมที่ผมไม่มีนะครับที่ผมไม่มีผม ผมไม่มีพระให้เช่านะครับมานำเสนอ ให้ท่านได้พบกับสิ่งดีๆเสริมสิริมงคลสำหรับผมก็คิดว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกี่ยวกับบุญเนี่ยผมจะ นำมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ก็ท่านอยากได้หรือว่าท่านอยากไปร่วมบูชาหรืออยาก ทำบุญนะครับ กับหลวงพ่อเสนอ ก็นะครับทำบุญสร้าง วัดสวนพระหินนะครับติดต่อได้ที่ วัดบ้านทุ่งเสรีหรือวัดสวนหินนะครับ หลวงพ่อท่านจะมอบให้เป็นสิริมงคลกับท่านที่ ร่วมทำบุญนะครับเป็นชุดพระหินอ่า ชุดนี้เป็นชุดพระหยกนะครับอันนี้ชุดนี้ผมได้รับมานะครับเป็นสิริมงคลก็ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมทำบุญที่ พระชุดนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดเมตตามหานิยม ชาวจีนนะครับคนจีนเนี่ย นิยมมากเลยนะครับสิ่งใดที่ทำจากหยกเนี่ยเขาถือว่าสร้างความเจริญรุ่งเรือง สร้างความร่มเย็นนะครับมีแต่ความโชคดีนะครับก็ขอ เชิญนะครับ มีประสบการณ์เรื่อง เมตตาโชคลาภ เรียกทรัพย์ แนะนำเลยนะครับไปได้ ร่วมทำบุญกันได้ทั้งบุญได้ทั้งพระ เสริมสิริมงคล เสริมสิริมงคลนะครับ ห้าองค์ด้วยกัน พิมพ์สมเด็จอย่างใกล้ๆก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับ องค์นี้ออกเขียวหน่อยนะครับ เป็นหยก ที่ว่าพิมพ์นี้ออกสีเขียว นะ พิมพ์นี้ออกสีเขียวงดงามนะครับ เป็นเสริมสิริมงคลจริงๆนะผมชอบจริงๆนี่ครับพระปิดตาโอ้โห สุดยอดเลยนะครับเมตตาปลอดภัยคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความโชคดีเข้ามาครับเชิญครับ